ท้ายครับ วันนี้เรามาตัดผมที่ร้านสิบดอลที่ Singapore ทรงอะไรดีครับ
ไม่มีรูปให้ดูเลยครับ
เขาไม่มีรูปให้ดูครับ บรรยากาศข้างในครับ
ตึงเครียดมากครับเมื่อกี้เข้ามาสามคนเขาถามตัดกี่คนครับ
แต่สองคน
และอีกคนเหลือ
และอีกคนนึงนะครับ
เอาใส่
อีกคนเอาไซด์ครับ ไม่รู้อยู่ไหนละ ตอนนี้ก็คือเหลือกันสองคนครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับตัดผมที่ Singapore
มี machine ด้วยครับ
อ่า ต้องหยอดหยอดตู้ก่อนนะครับสิบดอลนะครับ หยอดตู้เสร็จแล้วเราก็จะได้บัตรอันนี้มาครับ เอาไว้จ่ายเงินค่าตัดผม
skinhead อ่ะ
เอาเลย เอา skinhead เลย
คุ้มดี
โอเค ใกล้แล้วครับ
เฮ้ยจริงอ่ะเกรียนเลยนะ
เอาเกียร์เลยใช่ไหมครับ
เอามันจะเปิดรูปก่อน เอาไงดีอะเบี้ยวทรงเลยอะ
นึกไม่ออก เดี๋ยวถามช่างเขาก็ได้ว่าทรงไหนหล่อเราก็เอาทรงนั้นแหละ ขอให้ได้พนักงานช่องการนะครับ รู้สึกเธอจะใช้ได้งามงามสุดแล้วครับ
ทรงนี้ได้ไหม
เออ แล้วแต่มึง